พีพีกฤษฏ์ฝากถึงแบมแบมแบบนี้หลังพูดชื่อผิดบนเวที ล่าสุดแบมแบมรีบเข้ามาตอบกลับทันที จบไปแล้วสำหรับคอนเสิร์ต World Tour เดี่ยวครั้งแรกในเมืองไทย ของแบมแบมกันพิมุกภูวกุล หรือแบมแบม GOT7 กับงาน 2023-2024 แบมแบม The First World Tour Array 52 in Bangkok ซึ่งบนเวทีครั้งนี้แบมแบมยังได้เอาเพลงไทย 2 เพลงมาโชว์ด้วยกัน ทั้งเพลงไฟบอยของพีพีกฤษฏ์แต่แบมแบมกลับพูดขอบคุณบิลกิน ซึ่งเป็นคู่จิ้นของพีพีจนอากาเซ่ต้องรีบบอกว่าเพลงนี้เป็นของใครทำเอาแบมแบมเขินหนัก ถึงขั้นทรุดก้มขอโทษกลางเวทีล่าสุดเจ้าของเพลงอย่างพีพีกฤษฏ์ก็ได้ออกมาเปิดใจว่ารู้สึกดีใจ ที่หยิบเพลงไฟบอยไปร้องกลางเวทีคอนเสิร์ตที่ผ่านมา พร้อมชมแบมแบมว่าทำออกมาได้ดีมากๆคำที่แบมแบมเรียกชื่อผิดเป็นบิลกิน จนแฟนคลับต้องมาแก้ให้ โดยเจ้าตัวได้บอกว่าต้องให้แบมแบมกด love ให้ก่อนถึงจะยอมให้อภัย งานนี้หลังจากที่พีพีได้ให้สัมภาษณ์ไปได้ไม่นาน แบมแบมก็ได้เข้ามาคอมเมนต์อีกฝ่ายว่างอแล้วนะครับพร้อมอีโมจิหัวใจสีแดงทำเอาแฟนๆกดไลค์คอมเมนต์สนั่นแถมยังบอกอีกว่ารู้ตัวคนชนะแล้ว